โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะมาพบกับช่อง CDTV นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวไข่ไดโนเสาร์นะคะ ซื้อมาจากร้านค้าเนาะ เอาเฮ้ย ว้าว อุ้ย นี่ เราก็จะมารีวิวกันนะคะ มีสองอันเดี๋ยวเราไปแกะอันแรกก่อนเลยนะคะ โอเค โอเคแม่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแกะสีส้ม ใช่ไหม แม่หยุด <laughs> อันนี้เราก็มีสองอันนะอันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเราแยกนะ อันนี้เป็นสีส้มฮะ อย่าพูดตอนที่ฉันถ่ายคลิป อันนี้รู้สึกว่าจะมีเสียงก๊อกแก๊กน่าจะเป็นไดโนเสาร์เนาะ เดี๋ยวขนม อันนี้น่าจะเป็นขนมมันแน่นขนาดนี้ใช่ไหมเอ้ยนั่นเดี๋ยวก็น่าจะใช่อ่ะเดี๋ยวเราลองแกะนี้เนาะ ดูแค่นี้ก็รู้ละ แกะก่อนเนาะ เดี๋ยวแกะให้เสร็จก่อน โอเคทุกคนสิ่งที่เราได้นะคะ เป็นหวีเหมือนหวีเลย อ่ะถ่ายกัน
ไหนดูหน่อยหวี โอ้โห น่ารักมาก
นี่หวี
ไปชมคลิปของเราต่อ
นี่นะคะ มันให้จับตรงนี้แล้วก็หวีที่บ้านมีบาร์บี้อยู่ เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปให้ดูบาร์บี้แขนด้วน ไม่ใช่ของเราหรอก เป็นของใครอันนี้ก็จะมีช้อนให้ด้วยเนาะ นี่เดี๋ยวเราแกะอันต่อไปกันเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะไวหน่อยเนาะ โอเค อันนี้เป็นขนมเดี๋ยวไว้กิน <laughs> มา ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอะ แกะอันนี้ต่อ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงเนาะ แต่ว่าอ่ะ อันที่เป็นขนมเดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ มาแกะอันนี้กันก่อนเลย แกะก่อน โอเค ทุกคนคราวนี้เราได้ไดโนเสาร์นะคะ ว้าว ตุ๊กตุ๊กตุ๊กไดโนเสาร์อะไรวะไม่มีหัว เนี่ยไดโนเสาร์ไม่มีหัวดูนะ
ไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ
อ๋อ หัวหาย หรือว่าหัวมันเล็กวะ นี่ทุกคนคือ หัวหายหรือว่าคอเล็กเกินไปเนาะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ